สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ปาด
โอ้ยลิ้นพันกันเด็กหลายบอด
ยังก่อ
สวดสิได้ขึ้นครับฝนตกห้ำครับ
สวัสดีคืนอ้าวนี่คือศิลปินใหม่ของทางค่ายโตเกียวมิวสิก
ลิ้นพันกันเบิด สวัสดีครับ
แล้วผมเอาแนะนำตัวเนี่ย
ครับผมก็ขอแนะนำตัวอยังเป็นทางการนะครับเนาะจริงๆก็คุ้นเคยกันดีนะครับเนาะ
คุ้นเคยได้ยินเสียงคุ้นเคยกันตลอดเวลา
กับ นะครับกับพี่เหวินแอดมินเหวินนะครับผมแอดมินไลฟ์สดของโตเกียวมิวสิกตั้งแต่ก่อตั้งค่าย
ครับ ครับ
มานะครับผมกะมารอบไม่สกราชไม่มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิลปินได้บัดนี้ครับผมแต่ว่าบอสในศิลปบอครับ
เอาบอลำสิบประกาศตัวศิลปินไม่เฮ็ดหยังบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เอาติครับ ว่าเป็นตัวผมมาขึ้นเวทีสื่อๆเนาะนะครับ
FC เรียกร้องมาหลาย บอกว่าอยากให้พี่เบิร์นเข้าสู่โตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการ
ครับ
พี่เบิร์นก็ดูแลหลังบ้านเรามาตั้งแต่ EP แรกๆ ถ้าใครติดตามอยู่นะครับผมกับสิหูวานะครับผมพี่เบิร์นคือไลฟ์สดแล้วก็อยู่กับบอสมานานแล้วเพราะแล้วเขามีความฝันในเรื่องของการร้องการรำนะครับผมกับบอสก็เลยโอเค พี่เบิร์นขสันเข้ามาคนเรียกร้องเขามาหลาย อยากให้พี่เบิร์นเข้ามาอยู่โตเกียวมิวสิกโปรเจกต์2นะครับผมซึ่งโปรเจกต์2ก็มีครูจูนนี่น้องยูริ และคนใหม่ล่าสุดก็คือพี่เวิร์นนะครับผมฝากติดตามด้วยเอาฝากเนี่ยฝากตัวกับพี่กับน้องแน่
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจอย่างละหลายๆอย่างครับผม
ครับ
มันก็อธิบายเป็นคำพูดได้ยากนะครับสำหรับความรู้สึกสำหรับโอกาสที่บอสได้มอบให้นะครับผมกับบ่มีอย่างไรครับก็จะ
ครับ
ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีนะครับผมแล้วก็พิสูจน์ตัวเองตามเส้นทางของคำว่าศิลปินนะครับผมแล้วก็จะนะครับเหตุงานให้เต็มที่ตอบแทนแฟนคลับแฟนเพลงให้เต็มที่ให้สมกับเพิ่นเรียกร้องให้โอกาสเฮาให้สมกับบอสให้สมกับพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังตลอดจนเพื่อนๆศิลปินทุกท่านได้ให้โอกาสผมนะครับผมกะจะสู้ให้เต็มที่ครับกับเส้นทางสายศิลปินนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านโตเกียวมิวสิกครับผมก็ยังเป็นดูแลหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นศิลปินในตัวไปด้วยฝากพี่น้องเสียฝากพี่น้องอยู่น้ำแน่ถึงแม้สีจอยเราก็ยังต้องอยู่ซอยกันคือเกาพี่น้องน้ำหนักลงไป10กิโล14 โลปาด
ก็ตั้งใจลดน้ำหนักครับบอสบอกว่าถ้าเธอผอมฉันจะให้เธอร้องเพลงบอสว่า
กลับมาเราพร้อมที่หลีขันเธอโล่งได้เธอจอยได้ขันเธอบ่อ้วนสัมพยนุ่มมันเธอจะเป็นนักร้องเลยล่ะใช่ไหมสิล่ะขันเธอสิมาอ้วนซ้ำแซมมี่ซ้ำมาเดียวซ้ำอันพี่นุ่มนี่กูไปเป็นนักร้อง
ผมก็เลยตั้งใจลดน้ำหนัก
สิว่าสัมบัติสัมบ้าใหญ่สัมบัติสัมบ้า
ผู้ใดอยากเป็นนักร้องเนอะสิบอกให้ลดน้ำหนักให้มันได้
สิว่าซ้ำไม่เดียวพยนุ่มนี่พยแซมนี่เป็นนักร้องบ่ได้ดอก เป็นแต่พวกผู้จัดแจงอย่างเดียวนะครับฝากพี่น้องติดตามน้ำแน่เด้อกับพี่เหวินโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการอ้าวอีกหนึ่งก่อนลองก่อนล่ำฝากพี่ฝากน้องเนาะส่วนก่อนเข้าสู่ช่วงเตยเนาะพี่เหวินเนาะอ่ะส่งต่อให้พี่เหวินครับ
ฝากต้อนพี่น้องเป็นล่ำเดินขอนแก่นนะครับผม มาในทีมหมอลำซิ่งนะครับมาในทีมหมอลำซิ่งก็ต้องฝากต้อนพี่น้องเป็นสไตล์หมอลำซิ่งนะครับล่ำเดินขอนแก่นฝากสื่อฝากเสียงฝากเนื้อฝากตัวไว้นะพี่น้องนะครับผม ฝากลำกลอนวันแฟน อยู่ ดูแลอย่าแพ้เพิ่น เดินขอนแก่นแอนฟอนวอนท่านให้ลำเยง แจ้งเกิดอย่างถูกต้องเป็นน้องไม่ในวงการ ขอเป็นหลานผู้มาลุ้น บัดเทือบุญ คุณคำ กำเวียนเกี้ยว คือสายแนนมะนาวจองขอแรงใจจากพี่น้องลุงป้าให้ซอยสู้ ให้พากันซอยอยู่ ปู่ย่าอย่าลาหนี เอาความดีมาสอนป่อนคำลำลอง หัวใจมีหลายห้อง อดพอหันมามองลูกของเจ้ามาเว้าต่อโอ้คือได้หลายแท้ขอบคุณครับ ขอพระคุณเด้อแม่ ขอพระคุณเด้อพ่อมาขอเป็นลูกเต่ากินข้าวห่วมผ้า บุญคุณเจ้าซ้ำฟ้า จำจนว่าชีวาดับถึงลาไหลบ่ลาหลับหมู่แฟนเคยอุ้ม ภูมิสถานมันไกลเยินแต่หัวใจยังเวินเดินมาไกลบ่ไลห่าง พอเพียงแฟนพายางไปนำทางขอห่วงเจ้า แรงเศร้า สิบ่เลย เด้อแฟนเอ่ย ยกมือขึ้นวันท ยกมือขึ้นวันทาไม่มีมาลาเอาเสียงบูชาแฟน เตอเตินลำเดินขอนแก่นเตอเตินลำเดินขอนแก่นแทนคุณผู้อยู่แทนครูผู้สอน วิงวอนลุงป้า วิงวอนลุงป้า ผู้หนุ่มผู้สาวลุกมายาวนำกันศิษย์ผู้หูของครูศรีจันทร์ศิษย์ผู้หูของครูศรีจันทร์จะมอบของขวัญกำนันแฟนแฟนแดนเหนือใต้ให้เล้าข้าวเจ้าอ่อนแดนเหนือใต้ให้เล้าข้าวเจ้าอ่อนปั่นข้าวเหนียวห่อนห่อนลงคุยปนกับปูสิทธิ์ผู้หูบ่สู่ผู้เคยเขียนเรียนบ่ทันจบโหยกขาบ่ทันคล่องลองซิมสมบักแนวสีหวานเบอร์ลองซิมสมบักแนวสีหวานเบอร์ส้มตั้งต้นหวานส้มกะต่างกัน มีฝันอยากจะเป็นนักร้องมีฝันอยากจะเป็นนักร้องชื่อเสียงดังก้องคลองใจแฟนแฟน ขอบคุณบุญหลายสายแนนขอบคุณบุญหลายสายแนนฝึกปานเป็นปีกบ่พอหลีกทางฝันสีจันทร์วิสีชี้ทางย่างจังใดสิบ่ให้ต่ำต่อ บูชานับถือคือพอ บูชานับถือคือพอเมื่อยบ่ท้อขอกำลังใจ อาศัยสนคนฟังนางเบิงอาศัยสนคนฟังนางเบิงอยากคือเดือนอีเกิงที่ลอยลองสองแสงมืดแล้วแจ้งมืดแล้วแจ้งจากมือหนึ่งสองวังขอบคุณหลายแฟนฟัง ท่านโด่งดัง บ่ลืมทานเด้อ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านเด้อครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกในบ้านเป็นหมาในสวนอีกคนหนึ่งเด้อครับเหมือนรณกรวีศรีนะครับลูกใต้ลาคุณพ่อศรีจันทร์วีศรีมือนี้มาฝากเนื้อฝากตัวนะครับเป็นลูกหลานชาวโตเกียวมิวสิกเด้อครับผม ขอบคุณน้องนางหางเครื่องนะครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆกันละกันครับนะครับผม
เดี๋ยวพบกับโชว์ชุดต่อไปครับ
ครับผมป้าดเป็นยังไงครับพี่น้องนะครับผ่านผลลงไปสำหรับนะครับโชว์พิเศษนะครับจากศิลปินนะครับในนะครับโปรเจกต์ที่ 2 ของนะครับ พี่ชายสุดหล่อนะครับศิลปินคนใหม่นะครับ อยู่ใส่เนาะบานิบอนค่ะเนาะ <laughs> เอาในรอบนี้ครับพี่น้องนะครับความมันสื่อ